MG EXTENDER นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ 2.0C นั่นเองนะคะ ปี 21 ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ไมล์อยู่ที่ 42,000 กิโลนะคะ ลูกค้าจะได้สภาพเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแม็กยางนะคะ สภาพเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ แล้วก็นี่เป็นสีเทานะคะ สวยมากๆ ลูกค้า ใครที่มองหารถ MG นะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภายในกันค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ นี่ค่ะจะเป็นในส่วนของเบาะหนังสีดำนะคะ แคปสามารถเปิดได้ค่ะ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะสำหรับตัว MG คันนี้ นี่เลข 6 นะคะ ชัดมาก แอร์สามารถปรับได้ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ชุดเครื่องเสียงก็ปกติเลยนะคะ อันนี้นะคะลูกค้าสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ เบอร์โทร 0898655888 ค่ะ ลูกค้าผ่อนถูกมากนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ผ่อนเพียง 5,000 บาทต่อเดือน ดาวน์ 5 บาทขับฟรี 5 เดือนเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของ roll bar ให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่กันชนของวัยรุ่นแต่งซิ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วก็มองหาอยู่คันนี้รีบมาจับจองกันได้ค่ะ สวยมากๆค่ะ ผ่อนถูกแล้วก็ราคาประหยัดกระเป๋าอีกด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ คอมเมนต์เบอร์โทรด้านล่างให้เราด้วยค่ะ